Prowork สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแนะนำการใช้งาน ปลั๊กสองที่เนชั่นแนลนะครับ แล้วก็ สามที่เนชั่นแนลนะครับ การใช้งานก็ ตัวนี้จะเป็นแบบปลั๊กลอยนะครับ ก็คือจะยึดติดผนังได้นะครับ หรือว่าจะใช้กับตัวสายไฟ อ่อนชั่วคราวก็ได้นะครับ ขั้นตอนแรกก็ คลายน็อตตรงกลางเลยนะครับ มานี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกสายนะครับสองข้างนะครับสายไฟที่มาสองข้างนะครับคลายน็อต ตัวนี้นะครับ แล้วก็ล็อกสายนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัว แยงสายเข้าในตัวปลั๊กนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วตัวที่จะยึดผนังก็คือสี่จุดนี้เลยนะครับ ยึดผนังนะครับ ประมาณนี้นะครับผม